ชิวๆ ไงเพื่อนไทย
เหนื่อยครับเหนื่อย
บรรยากาศดีนะ
ดี ผมก็ปล่อยให้กูพายคนเดียวนะ
พาไปก่อน ก็ถือเป็นอีกวันนะครับที่มาพักผ่อนนะ ใครที่จะมาพักผ่อนก็มาได้นะครับ ที่ ตรงเลย น้ำผุด ตรงปากช่องนะครับ เลยมาหน่อยนึงนะ ก็มาเที่ยวกันได้ครับผม ตอนนี้เพื่อนผมก็โอ้โหพายหน้าดูเลย ฝีมือคนนี้ มือพายอันดับหนึ่ง โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับคนนี้ โอ้โห ยอดเลย ยาวไปเพื่อนยาวไป <laughs> จะชนกำแพงนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกา บรรยากาศกำลังดีนะครับ อากาศร่มรื่น นี่เลยครับ มาที่บริษัทนี้เลย search อินเทอร์เน็ตนะครับ ปักหมุดมาที่นี่ได้เลย ตีนเขาใหญ่นะ อัสนาป่ะ ไม่แน่ใจ โอ้บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ดีมากเลยบรรยากาศ วันหยุดวันอะไรนี่ครับ มาพักผ่อน ก็มีคนมาท่องเที่ยวกันก็เยอะนะ มาพายเรือเล่นมาอะไรนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบ ได้สูด อากาศอันสดชื่น วันนี้เราล่องแก่งกันประมาณ2 โลน่าจะได้ครับ พายเรือเล่นบรรยากาศอย่างนี้นะครับสองข้างทาง เดี๋ยวเราจะไปสุดที่ น้ำตกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าน้ำตกจะสวยไหม ตรงนี้เป็นผาวัดใจนะ โอ้โห ต้องลองแล้วไทย โอ้ย มีรอดเนี่ย
หนีเปล่า
รอด ตรงนี้เราก็จอดเรือไว้ตรงนี้นะครับ
ข้างหน้าข้างบนน้ำตกนะไปเล่นได้ไปโดดได้นะครับใครจะไปโดดไปโดดของผมได้ครับ ไปโดดครับใครไม่ได้
นิวตรงนี้น้ำตกอะไรวะ
ตกพัฒนาพี่
อ๋อ ของเขาเองเลยเหรอ
ใช่เลย โดดอีกแล้วเหรอ ไม่โดดกันโดดเหรอ พีทโดดเดินไปขอบๆน่ะ
เล่นด้วยสนุกดี
มันจะบริจาคร่างกายพี่ลองคิดดูดิ ตอนนี้ ผมเครียดมาก
โอ้โห
อยาก
บรรยากาศก็โอเคครับที่นี่ พายเรือไปชมธรรมชาติไป สองข้างทางก็มีต้นไม้ให้ชมเยอะแยะนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวพักแรมหรือ ผจญภัยพายเรือเล่นน้ำก็มาที่นี่ได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมแล้วโอเคหมดทุกอย่างครับ ค่าที่พักก็ไม่ค่อยแพงค่าบริการก็ไม่ค่อยแพง นะครับทุกอย่างโอเค วันนี้คงต้องกลับแล้วนะครับฝนตั้งเค้ามาละ ไปครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับเราจะกลับทางเขาใหญ่นะครับก่อนที่จะกลับเราก็ต้องแวะ ไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับเพื่อ เป็นการสักการะบูชาให้เดินทางปลอดภัยนะครับในขณะเดินทางเรามาเจอ ช้างนะครับ2ตัวน่าจะเป็นช้างภูผากับช้างภูเขานะครับลูก2ตัว รู้สึกว่าแม่เขาจะ ตัวใหญ่มากนะครับแต่ วันนี้เรา เห็นเขากำลังเดินข้ามทางมานะครับ น่าจะมาเป็นโขลงนะครับ นี่ครับ2ตัวนี้ ชอบมาเล่นกันตรงแถวๆนี้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย